อเล็กซ์กำลังแต่งเพลงสำหรับวงดนตรีร็อกของเขา หมดความอดทน พอได้แล้วลูกพอ กีตาร์ของผมแม่ทำอะไรลงไปครับเนี่ย พอกันทีผมจะไม่อยู่ที่นี่แล้วแม่จะไม่เห็นผมอีกแล้วครับ ฉันเป็นอิสระแล้วเฮ้ยกีตาร์ของฉัน หา ขี้นกเนี่ยนะถามจริง แม่ฮะผมกลับมาแล้วฮะ <laughs> อ้าวแล้วนั่นใครกันอะพ่อขาพ่อดูหล่อจังเลยนะคะ ขอบใจมากนะลูกรักอ้าวกลับมาแล้วเหรออเล็กซ์ รูปครอบครัวแล้วผมหายไปไหนล่ะครับนี่มาทำความรู้จักกับไพเปอร์สิน้องสาวคนใหม่ของลูกไงพ่อกับแม่รับเธอมาเป็นลูกสาวน่ะน้องสาวอย่างนั้นเหรอครับ <laughs> อย่าไปสนใจเขาเลยจ้า อะไรกันครับเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ บายน้องสาว สวัสดีค่ะ ฮะสวัสดี นี่มันห้องของฉัน อ๋ออีกแล้วเหรอแต่ได้ไงกันเนี่ย ก็ทางหน้าต่างยังไงล่ะคะพี่ ออกไป ไม่มีทางเข้ามาทางหน้าต่างได้อีกเด็ดขาดฉันจะปิดให้แน่นหนาไปเลย โอ้ว้าวเตียงของฉัน เร็วเข้าสิเร็วเข้าดูนี่สิเธอมาแย่งเตียงของผมครับอเล็กซ์ลูกรักเอ้ยไม่ต้องร้องไปหรอกนะโอ้โอดูสิว่าน้องน่ารักขนาดไหนอเล็กก็เลยต้องไปนอนห้องน้ำซะงั้น <laughs> เสียงดังเอะอะอะไรกันเนี่ย โจรเหรอ เธอทำอะไรกับห้องของฉัน ยูนิคอร์นกับข้าวของสีชมพู อย่านะคะอย่าขอร้องแล้วค่ะพี่นี่เป็นน้องหมีตัวโปรดของฉันเลยนะคะมันไม่เคยเป็นตุ๊กตาหมีของเธอบอกลาน้องหมีของเธอได้เลยไพเปอร์ พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยแม่คะ พี่อเล็กทำตุ๊กตาหมีของหนูขาดค่ะอเล็กซ์ออกไปทบทวนกับสิ่งที่ตัวเองทำข้างนอกเดี๋ยวนี้ โอ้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 ลูกรักของแม่ไม่เป็นอะไรนะจ๊ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยก็แค่ตุ๊กตาหมีเอง ไม่นะ ปืนเนิร์ดอีกแล้ว ช่วยด้วย หวัดดีอเล็กซ์เอาด้ายกับเข็มไปแล้วก็เย็บหัวน้องหมีเดี๋ยวนี้เลยนะครับเสร็จแล้วครับไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยเอาไปเลยมาทีนี้ก็คืนดีกันซะสองคนพี่น้อง เราดีกันหนอดีมากจ้าเด็กๆไพเปอร์กำลังนอนหลับสบายปุ๋ย อ้าวน้องหมีของฉันหายไปไหนแล้วอะ ปล่อยนะปล่อย <laughs> ฝันไปเถอะยายตัวแสบ พ่อมาโอ้ยน้ำดื่มอยู่ที่ไหนกันเนาะ โอ้ยพ่อไม่เห็นเรา โอ้ยคงจะต้องไปห้องน้ำแล้วแฮะ เอาพี่ขาแล้วหนูล่ะคะ อ้าวว่าไงฮะ อยู่ในนั้นไปเถอะ เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะเปิด โอ้โห เอ้าอเล็กซ์ไงมาอยู่ในนี้ได้ล่ะลูกเอ้ย พ่อครับ อย่านะ อย่าทำอะไรเสื้อตัวโปรดของฉันนะ พี่อเล็กค่ะขาหนูทำชุดใหม่ด้วยแหละพี่ชอบปะ คอยดูนะระวังตัวเอาไว้ดีๆเถอะ เอากรรไกรมานี่ แม่ครับมีอะไรล่ะจ้าเด็กๆฮะก็ดูสิฮะว่าน้องทำอะไรกับเสื้อผมว้าวสวยจังเลยลูกนี่ลูกจ๋าไหนๆก็ไหนๆแล้วทำให้แม่สักตัวหนึ่งสิแม่ครับ เด็กๆเด็กๆห้ามเล่นกรรไกรนะโอเคไหมพ่อครับ วันนี้เราซ้อมที่บ้านกันนะ เธอมาทำอะไรที่นี่ฮะก็มาปาร์ตี้น้ำชายังไงล่ะคะพี่ สวัสดีครับสาวๆเฮ้ยนี่มันศัตรูของเรานี่และเราจะไม่มีทางยกเลิกการซ้อมนี้เด็ดขาด เอาให้ดังๆกว่านี้เอง <laughs> หนูไม่มีทางยอมแพ้หรอกนะพี่จ๋าเสียงกระโดดชดน้ำชานั้นแบบว่าแสนจะทนทานแม้แต่เสียงกีตาร์ก็ยังเอาไม่อยู่ หยุดหยุดเธอสิหยุดสงครามเริ่มขึ้นแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ลูกๆทั้งสองคนเก็บกวาดที่นี่ซะ เราก็คงต้องทำแล้วนะ โอ้ยเสร็จสักที อะไรกันครับเนี่ย หวีอย่างนั้นเหรออู้มีผลิตภัณฑ์เต็มเลยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉันเนี่ยไพเปอร์จ้าจ๋าหนูอยากจะได้อะไรแม่จะซื้อให้ทุกๆอย่างเลย แม่ครับแล้วผมล่ะครับ <laughs> ฝันไปเถอะ ลูกรักจ๋าบ้านตุ๊กตาหลังนี้เป็นของลูกแล้วนะ เล่นให้สนุกเลยนะ มีแม่มีพ่อแล้วก็ฉัน นี่มันบ้านของฉัน เธอไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่สักหน่อย สวัสดีครับทุกคนดูสิฉันมีพับทุบอันใหม่ด้วยแหละ โอ้ดูนั่นสิพี่ชายของเธอมาแน่ แล้วใครแคร์กันล่ะ โหนี่บังอาจมาแย่งเพื่อนของฉันไปด้วยหรอกเหรอเนี่ย เอาล่ะเด็กๆวันนี้เราจะมีการสอบย่อยกันนะทุกๆคนฉันจำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะ ช่วยพี่ดีกว่าพี่จ๋าเอานี่เอาโพยไปเลย ขอบใจมากนะ ข้อ3ตอบว่าอะไรหรอ ข้อ B ค่ะพี่ ห้ามโกงกันนะ ส่งข้อสอบมาเดี๋ยวนี้ จะตรวจเดี๋ยวนี้เลย อเล็กซ์ได้เกรด A ส่วนไพเพอร์เธอได้เกรด F โทษฐานที่ขี้โกง อ้าวเด็กๆกลับมากันแล้วเหรอฮะวันนี้ทำข้อสอบกันได้ไหม
Wow!
อู้เก่งมากเลยลูกเยี่ยมที่สุดเลยทำไมถึงไม่เอาอย่างน้องบ้างล่ะเราอะผมสอบตกเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะพ่ออเล็กเอ้ยทำไมลูกถึงไม่พยายามเลยล่ะ นั่นมันข้อสอบของฉันนี่นานี่แหละคือหน้าที่ของคนเป็นพี่ชายจ้าน้องพ่อไปแล้วนะลูกเอ้ย ขอบคุณนะคะพี่อเล็กซ์ ไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้การมีพี่น้องมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ใครจะไปคิดกันเล่าเนาะ ขอบคุณนะคะยินดีที่ได้ช่วยเหลือคุณค่ะ ครับขอบคุณเช่นกันครับลาก่อนนะครับ อะไรกันเนี่ย หน่วยงานช่วยเหลือครอบครัวอย่างนั้นเหรอเธอแค่มาทำงานหรอกเหรอเนี่ย ฉันเริ่มรู้สึกดีที่มีน้องสาวแล้วล่ะฉันจะไม่ลืมช่วงเวลาแห่งความสุขนี้เลยค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะพี่ คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่าคุณมีพี่น้องบ้างหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ